แนวคิดที่เปลี่ยนโลกจากมันสมองระดับตำนานที่จะปฏิวัติวิธีคิดของคุณ หนึ่ง Albert Einstein ความเรียบง่ายคือความงดงามสูงสุด Everything should be made as simple as possible but not simpler เช่นการแก้ปัญหาซับซ้อนด้วยวิธีง่ายๆ แทนที่จะทำให้ยุ่งยาก เขาใช้การจินตนาการนั่งบนลำแสง เพื่อเข้าใจทฤษฎีสัมพัทธภาพ สอง Leonardo da Vinci เชื่อมโยงศาสตร์ต่างๆ เข้าด้วยกัน ผสมผสานศิลปะกับวิทยาศาสตร์ เช่นใช้ความรู้กายวิภาคในการวาดภาพ ใช้ดนตรีในการคิดค้นเครื่องบิน สอนให้เราเรียนรู้ข้ามศาสตร์ สาม Stephen Hawking มองข้ามข้อจำกัดแม้ร่างกายมีข้อจำกัด แต่จินตนาการไร้ขอบเขต ใช้ความคิดสำรวจจักรวาล สอนให้รู้ว่าอุปสรรคทางกายไม่ใช่ข้อจำกัดของความคิด สี่ Marie Curie ไม่ยอมแพ้ต่อความล้มเหลว ทดลองนับพันครั้ง จนค้นพบธาตุกัมมันตรังสี สอนเรื่องความอดทนและการเรียนรู้จากความผิดพลาด ห้า Nikola Tesla คิดนอกกรอบอย่างสุดขั้ว จินตนาการถึงไฟฟ้ากระแสสลับ ในยุคที่ทุกคนเชื่อในกระแสตรง สอนให้กล้าท้าทายความเชื่อเดิมๆ หก อริสโตเติลตั้งคำถามกับทุกสิ่ง สงสัยและตั้งคำถามกับทุกปรากฏการณ์ นำไปสู่การค้นพบความจริงใหม่ๆ เช่นการสังเกตดวงจันทร์จนเข้าใจว่าโลกกลม เจ็ด ชาลส์ดาร์วิน สังเกตและเชื่อมโยงแบบแตกต่าง ใช้เวลา ยี่สิบ ปีสังเกตและรวบรวมข้อมูล ก่อนเสนอทฤษฎีวิวัฒนาการ สอนเรื่องความสำคัญของการสังเกตอย่างละเอียด แปด ซิกมันด์ฟรอยด์มองลึกเข้าไปใต้ผิวน้ำ ศึกษาจิตใต้สำนึกที่ซ่อนอยู่ สอนให้เราเข้าใจว่าสิ่งที่เห็นอาจไม่ใช่ความจริงทั้งหมด เก้า ไอแซค นิวตัน เชื่อมโยงเหตุการณ์ธรรมดาสู่ทฤษฎียิ่งใหญ่ จากแอปเปิลหล่นสู่กฎแรงโน้มถ่วง สอนให้เห็นว่าความคิดยิ่งใหญ่อาจเริ่มจากสิ่งธรรมดา สิบ อลัน ทูริง แก้ปัญหาด้วยวิธีใหม่ สร้างเครื่องคอมพิวเตอร์รุ่นแรก เพื่อถอดรหัสลับนาซี แทนที่จะใช้วิธีเดิมๆ สอนเรื่องการคิดวิธีแก้ปัญหาแบบใหม่